รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Showtime by ภุชงค์บอกเล่า 90 เช้าเช้าอย่างนี้นะครับ
หน้าปัดก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างนี้นะฮะมีวันที่ ล้อมรอบด้วยเพชรเช่นเดียวกันครับกระจกกันรอยขูดขีด ตรงสายเป็นสายสองกษัตริย์นะฮะ ตกก็ไม่พังง่ายๆนะท่านผู้ชมครับ จาก 9,999 เจ้าของมาเองลด 10 เท่าตัวเหลือไม่ถึง 9,000 ไม่ถึง 8,000 7,000 6,000 5,000 4,000 ก็ไม่ขาย 3,000 แทงไป 2,000 ก็ไม่ขายร้อยสายร้อยท่านแรกนะครับเป็นเจ้าของมาเลยในราคาเพียง999 บาทครับ สวัสดีครับ โอ้โห เช้าเช้าอย่างนี้นะฮะโชว์ไทม์ของเรามาพบกันในวันเวลาเดียวกันอย่างนี้นะครับเอาละครับโปรโมชั่นเด็ดใครกำลังอยากได้นาฬิกาโดยเฉพาะนาฬิกาที่หน้าปัดนะครับมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยสุดสวยหรูครับนี่นะฮะไปดูนะครับเอาของผู้หญิงก่อนนะฮะของผู้หญิงนะฮะจะมียัน5แถวประดับไว้ที่หน้าปัดอย่างสวยหรูนะครับนี่ครับ และของผู้ชายนะฮะที่หน้าปัดนะครับก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเช่นเดียวกันครับนี่ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับบริษัทของเราเนี่ยจัดจำหน่ายนาฬิกา มานับ10กว่าปีแล้วของผู้หญิงเนี่ยเรือนปกตินะท่านผู้ชมเรือนละ 3,999 บาท แต่วันนี้จะฉลองที่ผมบริหารงานมานับ10ปีนะท่านผู้ชมให้เป็นเจ้าของไปเลยครับไม่ถึง 3,900 ไม่ถึง 3,000 ไม่ถึง 2,000 1,000ก็ไม่ขายเอา900 800 700 600ก็ไม่ขายแต่ว่าให้แค่ร้อยสายร้อยท่านแรกที่โทรมาติดนะครับท่านผู้ชมครับหรือตอนรายการออกอากาศอยู่เนี่ยท่านมีสิทธิ์เป็นเจ้าของแต่ถ้ารายการไม่ได้ออกอากาศแล้วแน่นอนครับของไม่มีแล้วนะฮะ60 กว่าล้านคนสำหรับประชากรคนไทยเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของแค่ร้อยสายร้อยท่านแรกที่ออกอากาศอยู่ในขณะนี้นั่นคือจาก 3,999 เหลือแค่เรือนละ599 บาทครับ แล้วนะครับของผู้ชายบ้างของผู้ชาย จากราคา 9,999 นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องที่กลไกระดับสวิตเลยนะท่านผู้ชมกลไกอย่างดีเลยจาก 9,999 จะเหลือเท่าไหร่มาลุ้นครับผมบริหารงานมาเนี่ยวันนี้ขอตอบแทนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่สนับสนุนผลงานของผมมาหลายสิบปีวันนี้จาก 3,999 เอาไม่ถึง 9,000 8,000 แพงไป 7,000 6,000 5,000 4,000 3,000 2,000 ก็ไม่ขายพันเดียวยังไม่ขายเลย60 กว่าล้านคนสำหรับประชากรคนไทยถ้าใครชมอยู่ตอนนี้แล้วโทรเข้ามาติดในรายการนะครับให้เป็นเจ้าของไปเลยครับจาก 9,999 บาทลด 10 เท่าตัวเจ้าของมาเองลดให้ไปเลยนะฮะจะแจกฟรีก็ได้แต่วันนี้ไม่แจกฟรีขอลดให้ละกัน 10 เท่าตัวจาก 9,999 บาทเหลือแค่ 999 บาทครับ 999 บาทนี่อย่าคิดว่าเป็นการขายเหมือนกับมอบให้เป็นของขวัญ เหมือนกับเป็นการตอบแทนพระคุณของทุกท่านนะฮะอ่ะแต่นี้มาดูทำไมของผู้หญิง จาก 3,999 ถึงลดราคาเหลือ 599 ได้เพราะผมเป็นเจ้าของผมจะจัดรายการจะขายเท่าไหร่ก็ได้แต่วันนี้เนี่ยขอมอบให้เชกเช่นเดียวกับของผู้ชายนะฮะของผู้ชายจาก 9,999 ก็เหลือแค่ 999 ตอนนี้มาดูว่าเขาดีแค่ไหนนะฮะของผู้หญิงเนี่ยท่านผู้ชมเป็นกลไกที่สามารถกันน้ำได้ หน้าปัดก็ประดับด้วยเพชร เพชรเนี่ยนะครับมีทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน สวยหรูดูดีมีระดับในมาตรผู้นำเช่นท่านเลยครับ หน้าปัดนะครับมีให้เลือกนะฮะทั้งหมด3สีด้วยกัน มีสีแดง แรงฤทธิ์ สีเขียวมรกต และสีทอง สุดล้ำค่า มีวันที่ดูด้วยเลนขยายอย่างชัดเจนเลยนะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ กระจกกันรอยขูดขีดได้อย่างมั่นใจ มีตัวหนังสือบ่งบอกถึงความที่ดูดีนั่นคือบริษัท โอมหารวยเป็นผู้จัดสร้าง มีตัวหนังสือคำว่าโอมหารวยกำกับไว้ ภายใต้แบรนด์เนมชื่อดังแชมป์คอร์สของแท้ของจริงบุกเบิกมานับ10 ปีเนี่ยโลโก้ต้องเป็นรูปตัวม้า ม้าแห่งการแข่งขัน ม้าแห่งชัยชนะม้าของผู้นำนั่นเองครับ นี่นะท่านผู้ชมครับของผู้ชายเช่นเดียวกันนะฮะ นี่นะฮะในรูปแบบของเอกลักษณ์ของความเป็นไทยหนึ่งเดียวมาหลายสิบปีเลยท่านผู้ชม ผมเนี่ยนะฮะ อยู่มาได้ด้วยประชาชน ประชาชนรักเคารพและศรัทธาในตัวผมวันนี้ผมก็ไม่ยอมให้ผิดหวังจะวันนี้วันไหนผมไม่เคยทำให้ผิดหวัง ผมจึงมอบกับนาฬิกาที่มีคุณภาพกันน้ำได้อย่างมั่นใจ ตัวเครื่องระดับของสวิตเลยนะฮะสู้กับสวิตได้สบายใจ ประดับด้วยเพชรนะฮะ แล้วก็มีวันที่เช่นเดียวกันนะครับกระจกกันรอยขูดขีด ทั้งของผู้หญิงตกก็ไม่พังง่ายๆ ไม่ใช่ว่าใส่ไปตกทีสองทีพังอย่างนี้ไม่ใช่ของผู้ชาย ก็ไม่พังง่ายๆ กันรอยขูดขีดได้อย่างมั่นใจ นะครับใส่ไปสวนใส่ไปนาใส่ไปไร่ใส่ไปดูหนังใส่ไปฟังเพลงใส่ไปทำธุระเนี่ยท่านผู้ชมใส่ได้เลยครับโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆนี่ครับเราจะแบ่งหน้าจอให้ดูนะครับระหว่างของผู้หญิงที่สวมใส่สุดสวยหรูอย่างนี้แล้วก็ของสุภาพบุรุษสุดเท่อย่างนี้นี่นะฮะแบ่งซ้ายขวาเห็นเลยนะครับท่านผู้ชม ว่าเวลาใส่ไปงานสำคัญต่างๆในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ย ดูดีมีระดับครับสายเป็นสีทองคำครับนี่ของผู้หญิงก็เอาไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดสีแดงมณีแดงหรือสีทองเรืองรองฤทธิ์หรือสีเขียวมรกตเนี่ยสวยทุกเรือนแล้วกันน้ำทุกเรือนมีวันที่ทุกเรือนนะฮะท่านผู้ชมสวยดูดีมีระดับครับของสุภาพบุรุษก็โอ้โหใส่แล้วดูเท่ ดูดีครับ กันกระแทกได้ นะใส่กับเสื้อยืดเกงยีนยังสวมใส่นาฬิกาแล้วก็ทำให้แบบแหมดูดีมีระดับขึ้นมาทันทีเลยนะฮะนี่นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าท่านเห็นว่าดีเห็นว่าสวยเห็นแล้วอยากได้ให้รางวัลชีวิตไปเลยครับท่านผู้ชมครับของสุภาพสตรีจากราคา 3,999 บาท ลดไปเลยครับ ให้ไป100 สาย100ท่านแรกเหลือแค่599 บาทครับ นี่ เช้าๆต้องคึกคักกันหน่อยแล้วของผู้ชาย จากราคา 9,999 บาท ลด 10 เท่าตัวเจ้าของมาเอง เหลือไม่ถึง 9,000 ไม่ถึง 8,000 7,000 6,000 5,000 4,000 ก็ไม่ขาย 3,000 แทงไป 2,000 ก็ไม่ขายร้อยสายร้อยท่านแรกนะครับเป็นเจ้าของไปเลยในราคาเพียง999 บาทครับ และที่สำคัญนะท่านผู้ชม ผมจะขอแถมฟรีคือได้ทุกคนน่ะ ได้ทุกคนเป็นกำไลเพชรนี่ท่านผู้ชม กำไลเพชรแถมให้ฟรีนะท่านผู้ชม นี่เมื่อเพชรโดนกระแสงไฟเพชรจะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเลยนะฮะ ใส่ได้ทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงนะกำไลเพชรเนี่ยนะครับ แล้วก็ เวลาที่ท่านได้ไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมสบายใจได้เลยสินค้าของเรามีการรับประกันนะฮะ รับประกันนะครับถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน7 วันเปลี่ยนเรือนใหม่ ภายใน1 ปีซ่อมฟรีค่าแรงครับนี่ และที่สำคัญไม่พอนะฮะถ้าใครโทรมาติดร้อยสายร้อยท่านแรกนะ เห็นในข้อมือผมไหมฮะนี่ ในข้อมือของผมขออนุญาตฮะ นี่ แต่ว่าจะมีหลากหลายสีนะเป็นกำไลสร้อยข้อมือนะฮะ ให้แลกซื้อครับอันนี้นะฮะ อันนี้ให้แลกซื้อได้จากเส้นละ900 กว่าบาทเนี่ย ให้แลกซื้อได้เพียงเส้นละ100 เดียว แต่ขอแยกค่าสีนะเพราะสวยทุกสีนี่เห็นไหมท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับดูดีมีระดับมากท่านผู้ชมแล้วก็ใส่คู่กับนาฬิกาอย่างนี้ นี่ท่านผู้ชมของผู้หญิงก็ใส่คู่ได้ ของผู้ชายก็ใส่คู่ได้นะฮะ อ่ะ ทุกท่านนะครับตั้งใจฟังนะเมื่อท่านสั่งซื้อนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นของสุภาพบุรุษหรือของสุภาพสตรีไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมสามารถแลกซื้อ สร้อยข้อมือ สุดสวยหรูอย่างนี้ ในราคาจาก900กว่าบาทเนี่ย แลกซื้อได้ในราคาแค่100เดียวนะฮะแลกซื้อได้ในราคาแค่100เดียว แต่ว่าให้แค่100สาย100ชุด100ท่านแรกเท่านั้นนะครับ เอาละครับเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจออยู่ในขณะนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่นะฮะเอาละครับขึ้นมาแล้วนะฮะ ตั้งจิตให้ดี ใครจะได้เป็นเจ้าของในราคาพิเศษอย่างนี้นะฮะเพราะว่าอะไร60กว่าล้านคนเดียวพ่อแม่พี่น้องอันเป็นที่รักและเคารพครับให้ไม่ได้ทุกคนหรอกครับราคานี้เอามาจัดโปรโมชั่นให้มันตื่นเต้นให้มันเร้าใจเรียกเรตติ้งนะฮะให้แค่100ท่านแรกเนี่ย จากของผู้หญิงเนี่ย 3,999 บาทเหลือแค่599 บาท599 บาทนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วท่านผู้ชมเหมือนได้ฟรีแล้วแล้วช่วยค่าจัดส่งหน่อยนะฮะทั้งของผู้หญิงของผู้ชายเนี่ยจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเราไปส่งให้ถึงบ้านนะครับแล้วก็จ่ายเงินที่บ้านได้เลยนะฮะช่วยค่าจัดส่งหน่อย200 บาทเท่านั้นเองครับแต่แถมฟรีกำไลเพชรนะท่านผู้ชมกำไลเพชรอย่างสุดสวยหรูกำไลเพชรอันนึงเนี่ยที่เขาขายตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะท่านผู้ชมอันละ 1,500 บาทแล้วแต่บอกแล้ววันนี้เจ้าของมาเองประธานมาเองขอแจกให้ฟรีเนี่ยท่านผู้ชมดังนั้นค่าจัดส่ง200 บาทเนี่ยท่านผู้ชมคุ้มค่ามากๆแล้วแล้วใครที่โทรมาแล้วท่านผู้ชมเราส่งของไปให้เนี่ยค่อยชำระเงินที่บ้าน ไม่ต้องไปโอนเงินที่ไหนนะ ดังนั้นเมื่อเราส่งของไปให้ที่บ้านผมกราบเท้าทุกๆท่านนะครับช่วยกรุณารับสินค้าด้วย ผมรับประกันฮะ ถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน7 วันเนี่ยเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยเปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยภายใน1 ปีซ่อมฟรี หน้าตาผมชื่อผมภุชงค์ สิริธัญผลเนี่ย แล้วก็พร้อมน้องๆทีมงานอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย นะครับแล้วก็ลูกสาวของผมวันนี้มาด้วยตบมือให้น้องฟ้าใสหน่อย นะครับ มาดูการบริหารงานของผม วันหนึ่งลูกโตมาก็ต้องมาบริหารแทนคุณพ่อนะคะ นะครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วใช่ไหมคะ ตบมือให้น้องฟ้าใสหน่อยครับ <laughs> เนี่ยดังนั้นพวกเรานะฮะ ไม่ยอมเสียชื่อเสียง ใครที่สั่งซื้อสินค้าเราแล้วเราดีใจนะฮะรีบส่งสินค้าไปให้ที่บ้าน แล้วกราบเท้าขอให้ท่านรับสินค้าด้วยถ้าไม่รับสินค้าเนี่ยบริษัทขนส่งเนี่ยเขาจะตามมาเก็บค่าขนส่งที่บริษัทอีก แล้วมันก็จะเสียหาย ตรงนี้นะฮะ ขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องอันเป็นที่รักและเคารพครับเราจัดรายการขายสินค้าก็ถูกมากอยู่แล้วนะฮะแล้วก็แถมโอ้โหแถมทั้งกำไลเพชร แถมทั้งสร้อยข้อมือ แล้วก็ลดราคาลดกันแบบ10 เท่าตัวอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ดังนั้นนะครับช่วยรับสินค้าด้วยนะฮะ การรับประกันเนี่ยหน้าตาผมทั้งชื่อผมนามสกุลผมเต็มยศอย่างเงี้ยออกทีวีอย่างเงี้ยไม่กล้าเสื่อมเสียชื่อเสียงหรอกนะฮะเรามีตัวตน เรามีตัวตนนะฮะดังนั้นนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตใครเห็นแล้วสวย ใครเห็นแล้วเห็นว่าดี ใครเห็นแล้วอยากได้ อยากให้รางวัลชีวิตรีบโทรมาด่วนก่อนที่จะหมดกับเบอร์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมครับให้รางวัลชีวิตครับของผู้หญิงทวนอีกทีหนึ่งนะฮะหน้าปัดนะครับประดับด้วยเอกลักษณ์ของความเป็นไทยโดดเด่นนะฮะนั่นคือนาฬิกา5แถวแล้วก็ของผู้ชายนะครับหน้าปัดประดับด้วยเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะครับ สุดสวยหรูเช่นเดียวกันนะฮะ ให้เป็นเจ้าของดังนี้ครับของผู้หญิงจากราคาปกติ 3,999 บาทฉลองการบริหารงานของผมมานับ10 ปีเนี่ย ลดไปเลยครับ10 เท่าตัว ของผู้หญิงนะครับ ให้เป็นเจ้าของไปเลยนะครับเพียงเรือนละ599 บาทครับนี่นะ และของผู้ชายนะครับจากราคา 9,999 บาท ลดราคา10 เท่าตัวครับเจ้าของมาเอง ให้เป็นเจ้าของไปเลยครับในราคาเหลือแค่999 บาทครับนี่ ไม่ได้ฟังผิดไม่ได้ฟังผิดไม่ได้ฟังเพี้ยนฮะลดให้จริงๆ จาก 9,999 บาทลด10 เท่าตัวเหลือ999 บาท แล้วแถมฟรีนะครับ2อย่างครับซื้อ1แถม2เอาพวกเราช่วยกันพูดซื้อ1แถม2ซื้อ1แถม2นี่นะซื้อนาฬิกานะครับไม่ว่าจะเป็นของสุภาพสตรีหรือของสุภาพบุรุษแถมกำไลเพชร เมื่อเพชรโดนกระแสไฟนะฮะเพชรจะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเจิดจรัสจ้าสุดสวยหรูอลังการเลยนะครับแล้วก็สร้อยข้อมือให้ไปอีกหนึ่งเส้นเรียกว่าซื้อ1แถม2ซื้อนาฬิกา เลือกเอานะครับว่าคุณจะเอาของสุภาพบุรุษหรือของสุภาพสตรี คุณก็ได้ของแถมไปเลยครับ2อย่าง บางคนบอกซื้อ2เรือนแหละผู้ชายเรือนหนึ่งผู้หญิงเรือนหนึ่งอ้าวก็ได้ของแถมไปเลย4อย่างครับ <laughs> เอาละครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะถ้าท่าน เหนื่อยมาเยอะเลี้ยงลูกหลานมาเยอะ ให้คนอื่นมีความสุขมาเยอะแล้วเนี่ย แล้ววันนี้ทางบริษัทจัดโปรโมชั่นสุดสวยหรูกับนาฬิกาที่ทุกคนเนี่ยรัก แล้วก็ชอบมากมาย ในราคาพิเศษสุดอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ให้รางวัลชีวิตไปเลยครับ เราไปกินเราไปเที่ยวเราให้คนอื่นยืมเงินเนี่ยหมดยิ่งกว่านี้ แต่วันนี้ให้รางวัลชีวิตวันนี้ ของสุภาพสตรีหน้าปัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดสีแดงแรงฤทธิ์สีทองเรืองรอง หรือจะเป็นสีเขียวมรกตเนี่ยท่านผู้ชม แล้วตรงสายก็เป็นสีทองด้วยนะฮะ กันน้ำได้กระจกกันรอยขูดขีด มีวันที่ หน้าปัดมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยโดดเด่นอย่างนี้นะฮะโอ้โหเห็นไหมฮะแสงเรืองรองนี่นะฮะ แล้วที่สำคัญครับ ลดกระหน่ำ จากราคา 3,999 บาทเหลือแค่ 599 บาทฟังไม่ผิดนะฮะ เราฉลองที่ผมบริหารงานมานับ10 ปีเนี่ย เจ้าของมาเองเนี่ยลดให้ไปเลยครับจาก 3,999 บาทนาฬิกาสุดสวยหรูอย่างเงี้ยเหลือแค่ 599 บาท ของผู้ชายครับ จากราคา 9,999 บาทเพราะเขาทนเขาอึดเครื่องเนี่ยสู้กับเครื่องสวิตได้อย่างสบายใจเลยนะฮะ กันน้ำก็ได้หน้าปัดก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างนี้นะฮะมีวันที่ ล้อมรอบด้วยเพชรเช่นเดียวกันครับกระจกกันรอยขูดขีด ตรงสายเป็นสายสองกษัตริย์นะฮะ ตกก็ไม่พังง่ายๆนะท่านผู้ชมครับ จาก 9,999 เจ้าของมาเองลดท้าใจลดท้าเศรษฐกิจกันเนี่ยท่านผู้ชมลดเรียกเรตติ้งกันเนี่ยจาก 9,999 บาทเหลือแค่ 999 บาทครับนี่ และที่สำคัญนะท่านผู้ชมซื้อนาฬิกาหนึ่งเรือน ให้ของแถมไปเลยอีก2อย่าง คุ้มมากคุ้มมากนะฮะทั้งกำไลข้อมือหรือกำไลเพชรเนี่ยนะฮะเอาไปเลย2อย่างอย่างที่ผมสวมใส่อยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะผมก็จะสวมใส่อยู่ในข้อมือของผมนี่นะฮะสวยครับแต่จริงๆแล้ว ขอคะแบบแล้วกันนะฮะขอคะสีไปผมใส่สีไหนก็สวยนะท่านผู้ชมเป็นชุดกันอย่างนี้นะฮะแถมให้ไปเลยครับ2อย่างด้วยกันนี่นะฮะมีกำไลเพชรนะฮะแล้วก็สร้อยข้อมืออย่างนี้คุ้มครับนาฬิกาก็ลดหูดับตับไหม้กันแล้วพูดแบบภาษาชาวบ้านนะฮะ แล้วยังแถมให้อีก แล้วท่านผู้ชมเก็บเงินปลายทางด้วย จะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเนี่ยท่านผู้ชมครับเราส่งสินค้าที่บ้านแล้วท่านสามารถชำระค่าสินค้าที่บ้านได้เลยแล้วช่วยค่าจัดส่งหน่อย200 บาท200 บาทนี่ไม่ได้ไปไหนนะ เวลาสินค้าแตกหักพังถ้าใช้ไปได้ของไปยังไม่ได้ใช้อะไรไปนานใช้แค่7วันนะว่างั้นเถอะได้ของไปภายใน7วันแล้วสินค้ามีปัญหาเนี่ยท่านผู้ชมเราเปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยครับหรือภายใน1ปีมีปัญหาอ้าวก็ซ่อมฟรีค่าแรงค่าอะไรก็จ่ายตามความเป็นจริงนั่นเองนะฮะ และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตวันนี้ ถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วอยากได้เหนื่อยมาเยอะแล้วครับให้คนอื่นมีความสุขมาเยอะแล้วครับ ลดกระหน่ำอย่างนี้ครับ รีบให้รางวัลชีวิตก่อนที่จะหมดครับดังนั้นนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตใครเห็นแล้วสวย ใครเห็นแล้วเห็นว่าดี ใครเห็นแล้วอยากได้ อยากให้รางวัลชีวิตรีบโทรมาด่วนก่อนที่จะหมดกับเบอร์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมครับให้รางวัลชีวิตครับของผู้หญิงทวนอีกทีหนึ่งนะฮะหน้าปัดนะครับประดับด้วยเอกลักษณ์ของความเป็นไทยโดดเด่นนะฮะนั่นคือนาฬิกา5แถวแล้วก็ของผู้ชายนะครับหน้าปัดประดับด้วยเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะครับ สุดสวยหรูเช่นเดียวกันนะฮะ ให้เป็นเจ้าของดังนี้ครับของผู้หญิงจากราคาปกติ 3,999 บาทฉลองการบริหารงานของผมมานับ10 ปีเนี่ย ลดไปเลยครับ10 เท่าตัว ของผู้หญิงนะครับ ให้เป็นเจ้าของไปเลยนะครับเพียงเรือนละ599 บาทครับนี่นะ และของผู้ชายนะครับจากราคา 9,999 บาท ลดราคา10 เท่าตัวครับเจ้าของมาเอง ให้เป็นเจ้าของไปเลยครับในราคาเหลือแค่999 บาทครับนี่ ไม่ได้ฟังผิดไม่ได้ฟังผิดไม่ได้ฟังเพี้ยนฮะลดให้จริงๆจาก 9,999 บาทลด10 เท่าตัวเหลือ999 บาท แล้วแถมฟรีนะครับ2อย่างครับซื้อ1แถม2เอาพวกเราช่วยกันพูดซื้อ1แถม2ซื้อ1แถม2นี่นะซื้อนาฬิกานะครับไม่ว่าจะเป็นของสุภาพสตรีหรือของสุภาพบุรุษแถมกำไลเพชร เมื่อเพชรโดนกระแสงไฟนะฮะเพชรจะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเจิดจรัสจ้าสุดสวยหรูอลังการเลยนะครับแล้วก็สร้อยข้อมือให้ไปอีกหนึ่งเส้นเรียกว่าซื้อ1แถม2ซื้อนาฬิกา เลือกเอานะครับว่าคุณจะเอาของสุภาพบุรุษหรือของสุภาพสตรี คุณก็ได้ของแถมไปเลยครับ2อย่าง บางคนบอกซื้อ2เรือนแหละผู้ชายเรือนหนึ่งผู้หญิงเรือนหนึ่งอ้าวก็ได้ของแถมไปเลย4อย่างครับ <laughs> เอาละครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะถ้าท่าน เหนื่อยมาเยอะเลี้ยงลูกหลานมาเยอะ ให้คนอื่นมีความสุขมาเยอะแล้วเนี่ย แล้ววันนี้ทางบริษัทจัดโปรโมชั่นสุดสวยหรูกับนาฬิกาที่ทุกคนเนี่ยรัก แล้วก็ชอบมากมาย ในราคาพิเศษสุดอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ให้รางวัลชีวิตไปเลยครับ เราไปกินเราไปเที่ยวเราให้คนอื่นยืมเงินเนี่ยหมดยิ่งกว่านี้ แต่วันนี้ให้รางวัลชีวิตวันนี้ ของสุภาพสตรีหน้าปัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดสีแดงแรงฤทธิ์สีทองเรืองรอง หรือจะเป็นสีเขียวมรกตเนี่ยท่านผู้ชม แล้วตรงสายก็เป็นสีทองด้วยนะฮะ กันน้ำได้กระจกกันรอยขูดขีด มีวันที่ หน้าปัดมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยโดดเด่นอย่างนี้นะฮะโอ้โหเห็นไหมฮะแสงเรืองรองนี่นะฮะ แล้วที่สำคัญครับ ลดกระหน่ำ จากราคา 3,999 บาทเหลือแค่ 599 บาทฟังไม่ผิดนะฮะ เราฉลองที่ผมบริหารงานมานับ10 ปีเนี่ย เจ้าของมาเองเนี่ยลดให้ไปเลยครับจาก 3,999 บาทนาฬิกาสุดสวยหรูอย่างเงี้ยเหลือแค่ 599 บาท ของผู้ชายครับ จากราคา 9,999 บาทเพราะเขาทนเขาอึดเครื่องเนี่ยสู้กับเครื่องสวิตได้อย่างสบายใจเลยนะฮะ กันน้ำก็ได้หน้าปัดก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างนี้นะฮะมีวันที่ ล้อมรอบด้วยเพชรเช่นเดียวกันครับกระจกกันรอยขูดขีด ตรงสายเป็นสายสองกษัตริย์นะฮะ ตกก็ไม่พังง่ายๆนะท่านผู้ชมครับ จาก 9,999 เจ้าของมาเองลดท้าใจลดท้าเศรษฐกิจกันเนี่ยท่านผู้ชมลดเรียกเรตติ้งกันเนี่ยจาก 9,999 บาทเหลือแค่ 999 บาทครับนี่ และที่สำคัญนะท่านผู้ชมซื้อนาฬิกาหนึ่งเรือน ให้ของแถมไปเลยอีก2อย่าง คุ้มมากคุ้มมากนะฮะทั้งกำไลข้อมือหรือกำไลเพชรเนี่ยนะฮะเอาไปเลย2อย่างอย่างที่ผมสวมใส่อยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะผมก็จะสวมใส่อยู่ในข้อมือของผมนี่นะฮะสวยครับแต่จริงๆแล้ว ขอคะแบบแล้วกันนะฮะขอคะสีไปผมใส่สีไหนก็สวยนะท่านผู้ชมเป็นชุดกันอย่างนี้นะฮะ แถมให้ไปเลยครับ2อย่างด้วยกันนี่นะฮะมีกำไลเพชรนะฮะแล้วก็สร้อยข้อมืออย่างนี้คุ้มครับนาฬิกาก็ลดหูดับตับไหม้กันแล้วพูดแบบภาษาชาวบ้านนะฮะ แล้วยังแถมให้อีก แล้วท่านผู้ชมเก็บเงินปลายทางด้วย จะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเนี่ยท่านผู้ชมครับเราส่งสินค้าที่บ้านแล้วท่านสามารถชำระค่าสินค้าที่บ้านได้เลยแล้วช่วยค่าจัดส่งหน่อย200 บาท200 บาทนี่ไม่ได้ไปไหนนะ เวลาสินค้าแตกหักพังถ้าใช้ไปได้ของไปยังไม่ได้ใช้อะไรไปนานใช้แค่7วันนะว่างั้นเถอะได้ของไปภายใน7วันแล้วสินค้ามีปัญหาเนี่ยท่านผู้ชมเราเปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยครับหรือภายใน1ปีมีปัญหาอ้าวก็ซ่อมฟรีค่าแรงค่าอะไรก็จ่ายตามความเป็นจริงนั่นเองนะฮะ และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตวันนี้ ถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วอยากได้เหนื่อยมาเยอะแล้วครับให้คนอื่นมีความสุขมาเยอะแล้วครับ ลดกันนำอย่างนี้ครับ รีบให้รางวัลชีวิตก่อนที่จะหมดครับวันนี้ผมและน้องๆทีมงานนะฮะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่ป่วยด้วยอานิสงส์แห่งผลบุญที่สร้างด้วยนะครับผมภุชงค์ สิริธัญผลพร้อมด้วยน้องฟ้าใสและทีมงานทุกท่านขอกราบเท้าทุกท่านและขอให้ทุกท่านจงรวยรวยรวยสวัสดีครับโอ้โหตอนนี้สายสนั่นสายสนั่นมากทีมงานเริ่มแพ็คของได้เลยนะฮะเอาของมาแพ็คลงกล่องลงอะไรได้นะครับเรียกว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับนี่นะฮะกล้องตัดไกลยามเช้าอย่างนี้นะครับคึกคักกันมากเลยนะฮะทีมงานส่งเลยนะครับสายสนั่นแล้วนะฮะสายสนั่นนะครับท่านผู้ชมถ้าเทปยังออกอากาศอยู่นะฮะสามารถเป็นเจ้าของได้เรายังหาของมาจัดโปรโมชั่นตามคำเรียกร้องได้แต่ถ้าเทปไม่ได้ออกอากาศแล้วเนี่ยท่านผู้ชม ไม่มีของให้แล้วครับนะฮะดังนั้นเนี่ยวันละ100 ชุด100 ชุดนี่เราเตรียม limit มาให้นะฮะ <laughs> รีบเป็นเจ้าของด่วนด่วนเลยนะครับรีบโทรมาที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้เลยนะครับสวัสดีครับ